अस्सलाम वालेकुम पाकिस्तान, मेरा नाम नूर है, मैं थाईलैंड से हूँ।อัสสลามุอะลัยกุมค่ะวันนี้กลับมาเจอกันกับขวัญอีกแล้วนะคะ ที่นี่ที่ปากีสถานค่ะ ก่อนเพื่อนๆจะไปฟังคลิปวิดีโอนะคะ อย่าลืมกด subscribe กดไลค์แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ และนะคะก่อนจะไปเข้าเรื่องกันนะคะขวัญนะคะก็จะขอฝากถึงเพื่อนๆนะคะสำหรับใครนะคะที่อยากจะเรียนภาษาอูรดูนะคะ แล้วก็ฝึกอ่านอัลกุรอานนะคะ ขวัญนะคะรู้จักกับพี่คนนึงเนาะแล้วก็แกเนี่ยกำลัง ฝึกฝึกสอนอัลกุรอานแล้วก็สอนภาษาอูรดูออนไลน์นะคะ ถ้าใครอยากจะเรียนนะคะ เดี๋ยวขวัญจะ แปะนะคะ Facebook ไว้ตรงนี้นะคะ ให้เพื่อนๆไปติดตาม แล้วก็ ข้อความถามเป็นการส่วนตัวได้เลยนะคะ และนะคะขวัญก็จะขึ้นวิดีโอแนะนำนะคะสำหรับ การฝึกสอนของพี่เขานะคะว่าเป็นยังไงนะคะ เราไปดูกันเลยค่ะ
อัสสลามุอะลัยกุม สวัสดีค่ะ แนะนำคลาสนะคะ คลาสที่เป็นคลาสสอนอุรดูนะจ๊ะ เรียนกันแบบง่ายๆนะคะ เรียนสองช่องทางนะคะ เรียนตัวต่อตัวนะคะ และก็เรียนผ่านกลุ่มนะคะ เรียนตัวต่อตัวอาทิตย์ละสองวันนะคะ วันละครึ่งชั่วโมง เลือกเวลาและวันเรียนได้นะคะ เอาที่สะดวกแบบสะดวกเมื่อไหร่ก็ ทักมานะคะ เรียนแบบสบายๆนะคะ วิธีการเรียนเนี่ยก็จะเรียนผ่านทาง WhatsApp นะคะ ถ้าใครมี ไลน์ก็ใช้ ไลน์ ได้นะคะ แต่แนะนำ WhatsApp นะคะ เอ่อ เรียนผ่านกลุ่มเนี่ยในกลุ่มจะประกอบไปด้วยคำศัพท์นะคะ คำศัพท์ทั่วไป บทสนทนาถามตอบ อุรดูวันละคำ และบทเรียนในหนังสือนะคะ เดี๋ยวจะมีตัวอย่างให้ดูนะคะ ในต่อต่อไปนะคะ จะมีตัวอย่างให้ดู <laughs> ตัวแบบเออแบบในกลุ่มเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยนะคะ พร้อมกับคำเขียนภาษาอุรดูนะคะ คำอ่านภาษาไทย คำอ่านภาษาอังกฤษนะคะ แล้วก็คำแปลภาษาไทย อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างในกลุ่มนะคะ ก็จะลงเป็นคำศัพท์เนาะ พร้อมคำอ่านคำแปลอะไรเรียบร้อยเลยนะคะ
สลามอะลัยกุม สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาเรียนเรื่องเกี่ยวกับอาหารเป็นภาษาอุรดูนะจ๊ะ เริ่มต้นด้วยพระเอกนะคะ พระเอกคนนี้ของเราเรียกว่าโรตี ชาปาตี หรือว่าบางบ้านเรียกพระเอกคนนี้ว่านานนะคะ โรตี ชาปาตี นานนะจ๊ะ
โอเค ถ้าเราจะถามว่าจะกินข้าวหรือยัง ก็ต้องถามว่า เกียตุมเลขานะขายะ มุเจอัฟโซสเฮนะคะ แปลว่าฉันขอโทษ หรือว่าฉันเสียใจนะคะ กิ้วนี่ แปลว่าทำไมไม่ล่ะ หรือว่าทำไมจะไม่ล่ะ มันมีคนถามเราว่าหิวข้าวไหม แล้วก็บอกกิ้วนี่ทำไมจะไม่หิวล่ะ ประมาณนี้ค่ะ แปลว่าจำนวนนะคะ เอก หนึ่ง โด สอง ตีน สาม ก็จะประมาณนี้นะคะ สนใจลองเรียนฟรี สามวันก่อนได้นะจ๊ะ สาวๆ ค่าใช้จ่ายก็เดือนแรก ห้าร้อย นะคะ เดือนต่อไป สองร้อย บาทค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
ก็นั่นแหละค่ะนะคะ ถ้าใครสนใจนะคะ ก็สามารถติดต่อพี่เขาได้ทาง Facebook เลยนะคะ นะคะ ก็ยังไม่ได้เข้าเรื่องนะคะ แล้วก็มีอีกอย่างนึงนะคะ ฝากไปถึงนะคะ เพื่อนๆนะคะ คนไทยนะคะ ที่อยู่ในปากีสถานนะคะ หรือว่าใครรู้จักเพื่อนๆนะคะ ก็ช่วยแนะนำด้วยนะคะ พอดีว่าน้องสาวของสามีเนาะ เขากำลัง กำลังเริ่มนะคะ ขายเสื้อผ้าเนาะของมุสลิมะนะคะ เป็นเสื้อผ้าฤดูร้อนนะคะเพราะช่วงนี้จะเข้าฤดูซัมเมอร์เนาะถ้าใครสนใจนะคะขวัญก็ฝาก ฝากฝาก เพื่อนๆนะคะช่วยอุดหนุนน้องสาวสามีด้วยนะคะเดี๋ยวขวัญจะขึ้น Facebook ของนางไว้ตรงนี้เหมือนกันนะคะแล้วก็ แล้วก็ขวัญจะ ขึ้นรูปไว้ให้นิดหน่อยนะคะว่าเป็นเสื้อผ้าแบบไหนนะคะช่วยเพื่อนๆไปอุดหนุนด้วยนะคะแล้วขวัญก็จะหรือว่านะคะใคร คือไม่อยากคุยกับเขาโดยตรงก็สามารถ ข้อความมาถามขวัญได้นะคะขวัญก็จะบอกให้นะคะ และราคานะคะก็จะตามเนื้อผ้านะคะแล้วก็จะมีแบบ free size นะคะคือ เป็นแล้วก็เป็นเสื้อผ้าของ ของผู้หญิงปากีนะคะเป็นของสาวปากีเนาะที่เขาใส่กันนะคะจะเป็นประมาณเหมือนรูปที่ผ่านมานะคะที่ขวัญโชว์ให้ดูนะคะ ถ้าใครสนใจก็สามารถทัก Facebook มาได้เลยนะคะ โอเคนะคะเรามาเข้าเรื่องกันเลยดีกว่านะคะและเรื่องที่จะมาเล่าให้เพื่อนๆฟังในวันนี้นะคะนั่นก็คือนะคะ การละหมาดของขวัญครั้งแรกนะคะแล้วก็การถือศีลอดครั้งแรกในชีวิตนะคะเมื่อเก้าปีที่แล้วเนาะนั่นแหละคือขวัญก็จะมาเล่าให้ฟังนะคะว่ามันเป็นยังไงนะคะลำบากแค่ไหนนะคะคือเอ่อตั้งแต่เริ่มต้นนะคะเข้ารับอิสลามนะคะมันเป็นยังไงนะคะสำหรับการละหมาดของขวัญแล้วก็การถือศีลอดนะคะ คือนะคะกว่าจะผ่านมันมาได้เนาะมันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายนะคะเพราะว่าเราเพิ่งจะมาเริ่มเรียนรู้เนาะเราไม่ได้รู้จักมาตั้งแต่กำเนิดนะคะเราไม่ได้เห็นพ่อเห็นแม่เห็นญาติพี่น้องของเราทำมานะคะเราก็เลยรู้สึกว่ามันยากนะคะตอนแรกๆเนาะคือเอาจริงๆเอาขวัญจะเริ่มเรื่องละหมาดก่อนเนาะคือเรื่องละหมาดเนี่ยเอาจริงๆแล้วมันเป็นวาญิบนะจำเป็นนะคะสำหรับมุสลิมทุกคนนะคะที่นับถือศาสนาอิสลามเนี่ยจะต้องปฏิบัตินะคะทุกวันนะคะวันละห้าเวลาเนาะนั่นแหละคือตอนแรกขวัญก็ไม่รู้เนาะพอเข้าอิสลามปุ๊บเนี่ยคือเขาก็ส่งมาเรียนเลยอย่างเงี้ยเรียนก็เรียนที่ปอเนาะนะคะปอเนาะก็ปอเนาะเป็นเหมือนโรงเรียนกินนอนนะคะพูดง่ายๆอยู่ที่สุไหงปัตตานีนะคะ ที่มาเลเซียนะคะประเทศมาเลเซียแล้วตอนนั้นเนี่ยขวัญก็พูดภาษาเขาไม่ได้นะคะภาษาอังกฤษก็ได้เป็นบางคนนะคะส่วนมากก็จะอาจารย์ก็ไม่ได้พูดภาษาอังกฤษนะคะแล้วขวัญนี่ก็แบบโอ้โหไก่ตาแตกมากนะคะตอนนั้นคือมีเพื่อนคนไทยนะคะก็มีแต่ว่าก็คือแบบยังไม่ได้สนิทกันเนาะคือไปแรกๆเนาะเขาก็แนะนำอะไรบ้างบางอย่างนะคะนั่นแหละขวัญก็แบบคือไปวันแรกนะคะจำได้เลยอะแล้วคือแบบขวัญก็ไม่ได้แบบเรียบร้อยเนาะขวัญก็ไม่รู้นะว่าเขาจะต้องแต่งตัวยังไงนะแต่ก็ใส่ผ้าคลุมไปนะคะใส่จูบ้าคือใส่แบบเสื้อเดรสยาวๆไปนะคะแต่ว่าคือไม่ได้ใส่ถุงเท้านะคะคือไม่ได้มิดชิดอะไรเลยนะคะตอนนั้นแล้วก็นะคะมีแม่คนนึงว่าโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยเนี่ยไปอย่างนี้ไม่ได้นะลูกแม่คนไทยนะคะแกก็ถอดถุงเท้าแกให้เลยนะคือแบบ คืออะไรจะขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ยต้องใส่ถุงเท้าด้วยโหรอะไรอย่างเงี้ยคือเราไม่รู้นะคะจริงๆมันก็ต้องปกปิดนะมันต้องใส่นะคะก็เลยแบบเอออ่ะใส่ก็ใส่อะไรเงี้ยก็คือตั้งแต่นั้นมาก็ใส่ถุงเท้าไม่เคยถอดเลยนะคะคือออกนอกบ้านก็ต้องใส่นะคะขวัญก็เลยติดมาตั้งแต่ตอนนั้นเลยนะคะ โอเค เรามาเข้าเรื่องกันเลยดีกว่า ก็คือการละหมาดของขวัญครั้งแรกนะคะ คือขวัญไม่รู้เลยนะคะ ว่าจะต้องทำยังไงนะคะ พอไปเรียนนะคะ อาจารย์ก็บอกแหละ ก็สอนแหละว่าต้องทำอย่างนี้อย่างนี้นะคะ ท่าแบบนี้แบบนี้ อ่านแบบนี้แบบนี้ แต่คือขวัญเนี่ยไม่เข้าใจนะคะ ก็ต้องไปถามแม่คนไทยอีก ถามเพื่อนคนไทยที่เขาพูดภาษามาเลยได้นะคะ คือแบบเออเขาก็บอกนะว่าต้องละหมาดแบบนี้ ต้องเอาน้ำละหมาดก่อนถึงจะละหมาดได้อะไรอย่างนี้นะคะ คือตอนนั้นนี่โอ้โห สี่เดือนแรกขวัญนี่ฝึกแต่ละหมาดอย่างเดียวเลยนะคะ คืออย่างอื่นอย่าพึ่งเลยอะไรเงี้ย คือมาฝึกอ่านในละหมาดนะคะ ว่าเขาในละหมาดเนี่ยเขามีอ่านอะไรบ้างนะคะ ต้องทำยังไงบ้างขั้นตอนนะคะ ต้องมี อะไรบ้างนะคะ คือแบบ คือตอนนั้นนี่แบบเครียดมากนะคะ เพราะว่าคือเรียนนะคะ มันก็ต้องมีสอบใช่ไหม คือต้องสอบนี่ก็เกี่ยวกับศาสนานะคะ คือพอเราเรียนไปเนี่ย พอผ่านไปสักประมาณเดือนหนึ่งหรือสองเดือนมันจะมีเหมือนประมาณแบบเหมือนที่เราเรียนนะ จะมี midterm ใช่ไหม จะมี final ใช่ไหม ก็จะประมาณนั้นนะคะ คือแบบมีสอบเอ่อกลางภาค มีสอบปลายภาคนะคะ จะเป็นอย่างนั้นเลยนะคะ คือแบบขวัญก็ต้องไปสอบกับเพื่อนๆนะคะ แล้วแบบคือเราก็ได้อ่านไม่ได้คล่องอะไรขนาดนั้นนะช่วงคือแบบช่วงนั้นคือแบบโหเครียดมากนะคะ ไม่รู้จะทำยังไง คือแบบฝึกอย่างนั้นแหละ คืออ่านไม่ได้ คือไม่หยุดอะคือไม่หยุดทำอ่ะ เอาจริงๆขวัญนี่จนทำได้นะคะ จนผ่านมันมาได้นะคะ จนรู้ว่าละหมาดยังไงนะคะ ต้องทำยังไง คือแบบก็บางทีก็ครูพักลักจำนะ แอบแอบดูเพื่อนนะว่าเพื่อนเขาทำยังไงอย่างนี้ใช่ไหมคะ คือแบบตอนนั้นนี่มันเป็นอะไรที่แบบโอ้โหสุดๆไปเลยนะคะ คือเอาจริงๆว่าขวัญเนี่ยไม่ใช่คนที่แบบจะตั้งใจทำอะไรแบบ คือเอาจริงเอาจังขนาดนั้นนะคะ แต่มีเรื่องนี้แหละที่ขวัญทำได้นี่คือแบบก็รู้สึกภูมิใจในตัวเองนะว่าเอออย่างน้อยๆฉันก็ทำได้เลยนะเรื่องเนี้ยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ คือแบบกว่าจะผ่านมันมาได้นะคะ มันก็เออ ขั้นหนึ่งเหมือนกันนะ <laughs> คือก็มีคนให้กำลังใจนะแบบสู้ๆนะอะไรเงี้ย คือคนไทยที่อยู่ด้วยกันก็แบบเออสู้ๆนะอะไรอย่างเงี้ย คือเราก็มาใหม่เนาะ แล้วไปไปมาๆเราก็เป็นคนเก่านะ พออยู่มานานๆเนี่ยก็มีคนใหม่มาอีกเราก็ต้องสอนเขาอีกนะคะ ก็จะวนเวียนอยู่งั้นนะคะ ตอนที่ขวัญอยู่ที่ปอเนาะเนาะ ที่โรงเรียนกินนอนนะคะ และนะคะ พอผ่านเรื่องละหมาดไปแล้ว มันก็ไม่ได้เลยไม่คือขวัญเข้ามาอ่าเข้ารับอิสลามเข้ามาอยู่ในปอนอได้ไม่นานเนาะ ก็ถึงเดือนรอมฎอนเนาะ ต้องถือศีลอดอีกนะคะ แล้วแบบว่า อือหือ อะไรมันจะขนาดนั้นแค่เรื่องละหมาดฉันเพิ่งจะผ่านไปนะอะไรอย่างเงี้ย ต้องมาถือศีลอดอีกแล้วเหรออะไรอย่างเงี้ย คือแบบก็เห็นเพื่อนๆเขาทำกันได้เนาะ แล้วเราก็แบบโอ้ยจะทำได้ไหมเนี่ยอะไรเงี้ย รู้แต่ว่าถือศีลอดอดอาหารแค่นั้นแหละ ไม่ได้รู้ว่าต้องอะไรยังไงนะ คือแบบเข้าเมืองตาหลิวก็หลิวตาตามเข้าไปอะไรเงี้ย คือแรกๆนะขวัญไม่รู้นะว่ามันมีขั้นตอนยังไง คือทำยังไงถือศีลอด แค่กินข้าวไม่ได้หรอ หรือว่ากินน้ำได้อะไรเงี้ย คือแบบตอนนั้นงงไก่ตาแตกมาก คือแบบวันนั้นอะถือศีลอดนั่นแหละ แต่แบบแอบไปกินน้ำอะไรอย่างเงี้ย คือขวัญไม่รู้ไงว่ามันกินได้ แล้วมีพี่คนนึงก็เข้ามาทักว่าเนี่ย เนี่ยเธอถือศีลอดอยู่ไม่ใช่หรออะไรอย่างเงี้ย บอกว่าเออใช่ถือศีลอดอยู่อะไรอย่างเงี้ย ก็บอกว่ากินน้ำไม่ได้นะ แล้วก็แบบอึ้งไปสักพักหนึ่ง อ๋อขอโทษอะไรไม่รู้อะไรอย่างเงี้ย ก็คือคนมันไม่รู้ใช่ไหม ขวัญก็ไม่รู้จริงๆนะตอนนั้นน่ะ แล้วแบบเออนะ อุ้ยทำไมมันลำบากอะไรอย่างเงี้ย ถือศีลอดนะ มันทำไมเป็น มันทำให้เราแบบทรมานอะไรขนาดนี้ใช่ไหมเออจะกินน้ำก็ไม่ได้จะจะกินก็ไม่ได้อยู่แล้วอะไรเงี้ยแล้วก็อาจจะเปิดบวชอีกก็ต้องรออีกโน่นมักริบไทม์อะไรเงี้ยต้องคือต้องรออีกเวลามักริบอะไรเงี้ยคือแบบโอ้โหมันจะอะไรขนาดนั้นอะไรเงี้ยคือแบบทรมานมากคอก็แห้งปากก็แห้งน้ำลายก็ไม่มีอะไรเงี้ยคือแบบ จะพูดก็ไม่ได้นะคะเพราะว่ามันเนาะถือศีลอดเวลาท้องเราว่างปาก ปากมันก็มีกลิ่นใช่ไหมคะแต่ว่าเออก็ต้องแบบจะแปรงฟันก็แปรงไม่ได้อะไรเงี้ยแต่จริงๆแล้วมันก็แปรงได้แหละเพราะว่าแต่เราก็ต้องแบบพยายามทำความสะอาดปากให้มันดีๆอะไรเงี้ยไม่ให้มันยาสีฟันติดอะไรเงี้ยคือถ้าปากเหม็นก็ไม่มีใครอยากจะคุยด้วยใช่ไหมอันนี้คือเป็นข้อนึงนะที่แบบขวัญไม่ชอบแรกๆเลยคือแบบเวลาถือศีลอดแล้วปากมันชอบมีกลิ่นนะคะแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันก็นะเป็นเอ่อเนาะศาสนาให้มาแบบนี้ก็ต้องทำตามนะคะแต่ว่ามันก็ทุกคนเขาก็ทำได้ทำไมเราจะทำไม่ได้นะคะตอนนั้นคือคิดอย่างนี้นะคะเอาว่าอะไรอย่างเงี้ยยังไงก็เออสู้ไปอะไรเงี้ยทนไปอะไรเงี้ยเออสุดท้ายแล้วแบบทนไปทนมาก็อ่ะ ผ่านมันไปได้แหละ เออครั้งหนึ่งใช่ไหมครั้งแรกอ่ะคือเดือนแรกเดือนรอมฎอนครั้งแรกในชีวิตนะก็คือผ่านแบบอย่างทุลักทุเลมากนะคะไม่ใช่ง่ายๆนะคะกว่าจะแบบผ่านมันมาได้เนาะคือแบบอีกอย่างนึงเราก็ไม่ได้แบบเราไม่ใช่เป็นคนหยิ่งนะแต่คือแบบเราก็ไม่กล้าถามใช่ไหมก็คือแบบถ้ามีคนบอกเราก็ ยอมน้อมรับว่าเออเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ถูกอะไรอย่างเงี้ยแต่คือแบบจะให้ไปถามตรงๆคือแบบบางทีก็รู้สึกว่าโอ๊ยตัวเองทำไมโง่จังไม่รู้เรื่องอะไรอย่างเงี้ยนะคะขวัญจะเป็นคนแบบนี้นะแต่ว่าทุกวันนี้นะคือไม่รู้อะไรก็ต้องถามนะคะเราจะเป็นคนที่แบบเออนะถามหมดอะอะไรที่แบบงงอะไรที่แบบไม่เข้าใจอะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็จนมีครั้งที่สองนะคะ นะถือศีลอดครั้งที่สองครั้งที่สามครั้งที่สี่ครั้งที่ห้าครั้งที่หกนะมันก็เริ่มแบบง่ายมาเรื่อยๆนะคะจนแบบเออไม่รู้สึกแล้วว่าแบบมันลำบากอะไรนะคะเพราะว่าถ้าใครนะคะที่ถือศีลอดสุนัขได้นะคะถือศีลอดชดในเดือนรอมฎอนนะคะได้อ่าก็ถือว่ามันเป็นสิ่งที่ดีแล้วนะคะ ถ้างั้นก็วาญิบเนี่ยไม่ต้องพูดถึงนะคะเขาต้องทำได้แน่นอนนะคะขวัญก็ต้องทำได้แน่นอนนะคะนั่นแหละนะขวัญก็ผ่านมันมาได้เนาะ <laughs> แต่ผ่านมาอย่างทุลักทุเลนะในครั้งแรกแต่ว่ามันก็มาถึงทุกวันนี้ก็ถือว่าอัลฮัมดุลิลละห์นะคะขวัญก็ผ่านมันมาได้นะคะคือทุกวันนี้ไม่ได้ไม่ได้ลำบากอะไรนะคะคือแบบง่ายมากนะคะสำหรับการถือศีลอดเนาะแต่ว่าเราก็ต้องแบบตั้งใจนะคะเพราะว่าการถือศีลอดมันก็ทำให้เรารู้สึกว่าเราเนี่ยเออนะรู้สึกรู้สึกรู้ซึ้งนะคะ ถึงนะคะคนที่เขาลำบากนะคะว่าที่เขาไม่มีกินเนี่ยเขารู้สึกยังไงนะคะเข้าใจความรู้สึกนั้นเลยนะคะว่าเขาเป็นยังไงนะคะคือคิดดูว่าคนอดน้ำอดข้าวมาแบบหลายๆวันอย่างเงี้ยไม่ได้กินข้าวกินน้ำอย่างเงี้ยเขารู้สึกยังไงนะคะรู้สึกเลยแค่แค่ตัวเองแค่ไม่กี่ชั่วโมงนะคะยังแบบรู้สึกว่าโอ้จะเป็นลมเป็นแล้งอะไรอย่างเงี้ยนะคะนั่นแหละนะก็นึกไปถึงคนที่เขาไม่มีอาหารกินเนาะนั่นแหละมันก็เลยทำให้เรารู้สึกว่าโอ้แค่เนี้ยมันแบบจิ๊บๆมากนะคะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเออคนอื่นเขายังทำได้เราก็ต้องทำได้นะคะ โอเคนะคะสำหรับวันนี้ขวัญก็ไม่ได้มีอะไรมากนะคะแค่มาเล่าเรื่องเออให้เพื่อนๆฟังนะคะว่าที่ผ่านมาการถือการละหมาดของขวัญแล้วก็การถือศีลอดครั้งแรกของขวัญเนี่ยมันเป็นยังไงนะคะ ถ้าเพื่อนๆนะคะ ฟังคลิปวิดีโอจบแล้วก็อย่าลืมกด subscribe กดไลค์แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ ก็นะคะหวังว่าคลิปวิดีโอนี้นะคะ <laughs> จะนะคะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆที่เข้ามาฟังนะคะ <laughs> เออเพื่อเผื่อว่าจะได้นำไปใช้นะคะอืมว่าการถือศีลอดเนี่ยมันจริงๆแล้วมันก็ไม่ได้ลำบากไม่ได้ยากเย็นอะไรนะคะ แล้วก็นะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะขวัญก็จะขอจบไปเพียงเท่านี้เนาะแล้วเราค่อยมาเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้ไปแล้วนะคะอัสสลามุอะลัยกุมค่ะ